เริ่มเรื่องที่สาวคนหนึ่งขึ้นแท็กซี่ด้วยความหงุดหงิด เธอแอบตามรถสามีเพราะสงสัยว่าเขามีกิ๊ก คนขับที่ชื่อซอกกึนเขาก็พูดปลอบใจไม่พัก แถมเขาให้คำปรึกษาคุยกับเธออย่างสุภาพบุรุษ จนไปถึงโรงแรม สาวนั่นก็ไม่รอช้า แทนที่จะตบสามี แต่เธอดันตบกิ๊กซะงั้น ซอกกึนก็เข้าไปห้าม ดึงสติจนเธอคิดได้ แถมเธอประทับใจความเป็นสุภาพบุรุษของเขา แล้วเธอก็ขึ้นแท็กซี่กลับไปพร้อมซอกกึนซะงั้น และในขณะเดียวกัน พระเอกที่ชื่อบงซู ซึ่งเป็นน้องเขยซอกกึนก็มาเรียนทำอาหารจีน ระหว่างที่เขาเรียนสาวสวยคนหนึ่งก็อ่อยเขา บอกสามีไม่ค่อยอยู่บ้าน หวังจะได้เขาช่วยแก้เหงา แต่ด้วยความใส่ซื่อ พระเอกดันดูไม่ออกว่าตอนนี้กำลังโดนอ่อย พอถึงเวลาเลิกเรียน เขาก็ลาเธอกลับซะงั้น สาวสวยก็ได้แต่งง ทำไมหมอนี่มันซื่อบื้อจัง ซึ่งพระเอกมีนัดกับพี่ชายเมียที่ชื่อซอกกึนว่าจะต้องกลับบ้านพร้อมกัน แต่ในระหว่างนั้นเขาก็ดันเห็นว่าซอกกึนแอบสวีทกับลูกค้าที่เพิ่งจะพาไปตบกิ๊ก พระเอกก็เอือมละอาที่เห็นซอกกึนมีกิ๊กอีกแล้ว ระหว่างนั่งรถกลับบ้าน พระเอกก็บ่นซอกกึนว่าทำไปได้ยังไง วันนี้วันเกิดเมียพี่แท้ๆ แต่ซอกกึนไม่สนตอบส่งๆว่าจะไม่ทำอีก และสั่งพระเอกว่าต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ จนไปถึงบ้านจะเจอนางเอกที่ชื่อมียอง เธอเป็นเมียพระเอกและเป็นน้องสาวของซอกกึน ซึ่งเธอจะเจ้าระเบียบชอบบงการชีวิตพระเอก ในขณะที่ซอกกึนก็มอบของขวัญวันเกิดให้เมีย เธอชื่อว่าดัมด็อก ซึ่งเธอเป็นสาวเนิร์ดแต่งงานกับเขามา ยี่สิบ ปี และในระหว่างนั้น นางเอกก็สงสัยว่าทำไมมาถึงบ้านช้า ซอกกึนก็แถว่าเราแวะไปเล่นสนุก พรุ่งนี้เราจะไปกันอีก ซึ่งพระเอกคนซื่อก็ได้แต่พูดเอออตามน้ำ และในคืนนั้นเราจะได้เห็นว่าพระเอกกับนางเอกที่แต่งงานมาแปดปี มีนิสัยที่ต่างกันมาก พระเอกชอบต่อเลโก้และชอบทำอาหารจีน ส่วนนางเอกชอบเล่นโซเชียลและชอบกินอาหารอิตาลี แถมทัศนคติของทั้งคู่ไม่เคยตรงกัน มักจะเถียงกันแทบทุกเรื่อง ซึ่งพระเอกคนซื่อต้องเป็นฝ่ายยอมตลอดเลยประคองชีวิตคู่มาได้ ส่วนเรื่องซีดอุยบือๆ เขาก็ทำเป็นหน้าที่ พอนางเอกอยากมีลูก คืนนี้ก็ต้องทำ แต่ต้องดูคลิปช่วยซะงั้น ซึ่งยังไม่ทันจะเริ่ม พระเอกดันเป็นตะคริว เพราะเขาไม่มีอารมณ์ร่วม วันต่อมา ซอกกึนก็พาพระเอกไปเล่นสนุกตามที่พูดไว้ต่อหน้าเมีย แต่ความจริงแล้วเขาใช้พระเอกเป็นข้ออ้าง เพื่อแอบเมียมาเจอสาวสวย ซึ่งในระหว่างนั้นสาวที่นัดไว้ก็เดินเข้ามา เธอสะกดทุกสายตาดูสวยแซ่บไปทุกองศา เธอชื่อว่าเจนนี่มาเดทกับซอกกึนครั้งแรก พระเอกกับคนในร้านพากันจ้องตาไม่กระพริบ ระหว่างนั้นชายคนหนึ่งดันทำน้ำหกใส่กระโปรงเธอจนมันเปียกไปถึงด้านใน เจนนี่ก็ไม่รอช้า เธอแก้สถานการณ์ด้วยการถอดเกงลิงที่เปียก แล้วเอาไปมัดผม ก่อนจะแทงสนุกต่อ โดยไม่แคร์สายตาใคร หนุ่มๆก็จ้องไม่พัก จนพระเอกทนดูไม่ได้ ต้องถอดเสื้อไปคลุมให้เธอ ซึ่งนั่นทำให้เจนนี่รู้สึกประทับใจพระเอกอย่างมาก จนตอนจะกลับบ้าน เจนนี่ก็พูดขอบคุณพระเอก อากาศก็เริ่มหนาว เธอเลยขอยืมเสื้อเขาใส่กลับบ้านในคืนนี้ ซึ่งระหว่างที่คุยกัน ซอกกึนก็เข้ามาขัดจังหวะ และชวนเจนนี่ไปเที่ยวต่อ แถมพูดสกัดพระเอกว่าเขาต้องกลับไปหาเมีย ก่อนซอกกึนจะพาเจนนี่ไปเที่ยวต่อในคืนนั้น วันต่อมาพระเอกก็ไปทำงาน เขาเป็นลูกจ้างในร้านอาหารของนางเอก ซึ่งเป็นอาหารอิตาลี แต่มีเชฟประสบการณ์น้อย รสชาติเลยโคตรห่วยแตก ซึ่งร้านก็ใกล้จะเจ๊ง พอไม่มีลูกค้าสักคน พระเอกเลยแนะนำเมียให้ลองขายอาหารจีน เพราะเขาทำอาหารจีนได้ แต่ด้วยความหัวรั้นไม่เคยคิดจะฟังพระเอก เธอก็ปฏิเสธทันที จนกระทั่งในคืนนั้นชีวิตพระเอกก็ต้องเปลี่ยนไป พอระหว่างที่รอปิดร้าน จู่ๆสาวแซ่บเจนนี่ก็เข้ามาสั่งอาหารซะงั้น พระเอกก็ได้แต่ช็อกก่อนจะทำอาหารให้เธอ ทั้งคู่ก็ได้ดินเนอร์และพูดคุยกันอย่างถูกคอ จนตอนจะลากลับจู่ๆเจนนี่บอกว่าเธออยากซีดอุยบื้อๆกับเขา พระเอกก็ได้แต่ช็อกยืน stun ไปเลยทีนี้ แต่เขาก็ไม่ขัดใจตามไปจัดให้เธอถึงบ้าน จนสงบศึกเจนนี่ก็บอกให้เขากลับและเอาเสื้อคลุมเขาคืนไปด้วย จนกลับไปถึงบ้าน พระเอกก็ดูลันลาจนนางเอกเริ่มผิดสังเกต แถมในระหว่างนั้น เธอเจอเกงลิงเจนนี่ที่อยู่ในเสื้อคลุมพระเอก ซึ่งเขาก็ได้แต่ช็อก แต่เขาก็เอาตัวรอดโยนขี้ให้ซอกกึนซะงั้น โดยเขาโกหกนางเอกว่ามันเป็นของกิ๊กซอกกึน ซอกกึนก็ต้องยอมรับ เพราะเขาก็ยังไม่รู้ว่าพระเอกได้เจนนี่แล้ว และเขาก็จำได้ว่าวันที่ไปเล่นสนุก เจนนี่ก็ถอดเกงลิงจริงๆ เมียเขาก็โกรธมาก ไล่เขาไปนอนที่บ้านหลังเล็ก ซึ่งก็อยู่ในรั้วเดียวกัน พระเอกก็รู้สึกผิด ตามไปปลอบใจซอกกึน ก่อนเขาจะบอกพระเอกว่าการที่เขามีกิ๊ก เขาแค่อยากสนุกซีดอุยบื้อๆแค่คนละครั้ง โดยไม่สานสัมพันธ์ต่อ ซึ่งตลอด ยี่สิบ ปี เขาไม่เคยโดนเมียจับได้ ซอกกึนยังบอกอีกว่า ตัวเขาเคยทำอาชีพนักออกแบบรถไฟเหาะ ซึ่งเขารู้สึกหลงไหล เส้นเว้าเส้นโค้งบนรางรถไฟ และชอบหาแรงบันดาลใจจากส่วนเว้าส่วนโค้งสาวๆ ซึ่งทุกรางที่เขาออกแบบจะมีเส้นสายส่วนเว้าส่วนโค้งของสาวๆที่เขานอนด้วย และในขณะเดียวกัน เมียเขาก็นั่งคุยปรับทุกข์กับนางเอกเช่นกัน เธอบอกนางเอกว่าตลอด ยี่สิบ ปี เธอรู้ทุกครั้งที่โดนนอกใจ แต่เธอหลับตาข้างเดียว ทำเป็นไม่เห็นบ้าง พยายามปล่อยวางไปบ้าง เพื่อประคองชีวิตคู่จนอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี นางเอกก็ได้แต่ช็อกที่เธอโลกสวยขนาดนี้ จนวันต่อมาซอกกึนก็ไปหาเจนนี่ ซึ่งเธอเป็นครูโยคะ เขาเอาเกงลิงไปให้ และบอกว่าเมียเขาเพิ่งเจอมัน เจนนี่ก็บอกเขาว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด นั่นก็เพราะเธอไม่เคยซีดอุ้ยบือบือซอกกึน ซึ่งเขาก็ยังเจ้าชู้ พูดหยอดหวังได้เจนนี่ เพราะเมียก็เข้าใจผิดไปแล้ว แต่เธอก็ปฏิเสธบอกว่าเธอมีแฟนแล้ว และในขณะเดียวกันเมียซอกกึนก็ไปจ่ายตลาด แต่ในระหว่างนั้นเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เธอประสบอุบัติเหตุโดนรถชนจนเสียชีวิต ซอกกึนก็เสียใจมาก เขาดูทำใจไม่ได้ที่เธอจากไปกระทันหัน เขารับความจริงไม่ได้ จนเขาเหมือนจะเป็นซึมเศร้า นางเอกก็เตือนซอกกึนในฐานะที่เป็นน้องสาวว่าเลิกกินแต่เหล้าสักที และออกไปจีบสาวแบบที่เขาชอบทำก็ได้ นางเอกยังบอกอีกว่าเขาไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะตลอด ยี่สิบ ปี เมียเขารู้ทุกครั้งที่ซอกกึนไปมีกิ๊ก แต่เธอหลับตาข้างเดียวให้อภัยเขามาตลอด พอได้รู้แบบนั้น ซอกกึนก็ยิ่งเสียใจ รู้สึกผิดกว่าเดิมซะงั้น และในขณะเดียวกัน พระเอกกับเจนนี่ก็ยังสานสัมพันธ์กันต่อ เขามักโกหกนางเอกว่าจะออกไปเรียนเทนนิสเพื่อจะแอบไปหาเจนนี่ จนกระทั่งวันหนึ่งเจนนี่ก็เห็นว่าเขาทำอาหารอร่อยมาก เธอเลยแนะนำว่าเขาควรเปิดร้านอาหารจีน และควรไปโชว์ฝีมือทำอาหารให้เมียชิม เผื่อเธอจะยอมรับฟังเขา พระเอกก็ทำตาม ซึ่งเขาไปโชว์ฝีมือทำอาหารให้ทุกคนชิม พวกเขาถึงกับตะลึง บอกว่ามันอร่อยสุดๆ และนั่นทำให้นางเอกยอมให้เขาเป็นเชฟทันที จากนั้นนางเอกก็ปรับปรุงร้านเปลี่ยนไปขายอาหารจีน โดยให้พระเอกเป็นเชฟ ซึ่งเขาก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่เขารัก กิจการก็ไปได้สวย มีลูกค้าแน่นร้านตลอด และในขณะเดียวกัน นางเอกก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอเห็นข้อดีพระเอกทำตัวดีกับเขามากขึ้น และในวันเกิดเธอ เขาก็ซื้อของขวัญมาให้ ซึ่งมันก็คือชุดนอนที่ใส่แล้วไม่น่าได้นอน แต่ในระหว่างนั้น เจนนี่ก็แชทมาว่าเธออยู่หน้าบ้านพระเอก ซึ่งเขาก็ถึงกับโลก และโกหกนางเอกว่าเขาจะเอาขยะไปทิ้ง เพื่อจะออกไปหาเจนนี่ พอได้เจอกัน เจนนี่ก็เซอร์ไพรส์ให้เขาดูชุดที่เธอใส่ ซึ่งเป็นชุดนอนไม่ได้นอนที่พระเอกเป็นคนซื้อให้ แถมเป็นแบบเดียวกันกับที่เขาซื้อให้นางเอก พระเอกก็ได้แต่โลกขอให้เธอกลับบ้านไปก่อน แต่ดูเหมือนว่าเจนนี่เริ่มอยากจะมีตัวตน อยากได้พระเอกมาเป็นของเธอ แล้ววันรุ่งขึ้น เจนนี่ก็เริ่มจู่โจมเข้าไปหานางเอกที่ร้าน พระเอกก็ถึงกับช็อก เขาได้แต่อ้าปากค้างที่เห็นสองสาวเผชิญหน้ากัน จนกระทั่งนางเอกเข้ามาบอกพระเอกว่าเจนนี่มาขอสมัครงาน อยากให้เขาไปช่วยสัมภาษณ์ ซึ่งเธอก็โมว่าเธอยังไม่มีที่พัก แต่นางเอกก็ตกลงรับ บอกระหว่างที่หาห้องพักจะให้ไปอยู่ที่บ้านเธอก่อน จากนั้นเจนนี่ก็ได้ไปอยู่ที่บ้านหลังเล็ก ซึ่งอยู่ติดกับบ้านนางเอกทำให้ทั้งสี่คนต้องใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันซะงั้น แต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ดูไม่ค่อยจะปลื้ม แล้วเขาก็หาโอกาสบอกเจนนี่ว่าไม่เห็นด้วยที่เธออยู่ในบ้านแบบนี้ แต่เธอก็สวนกลับว่าเธออยากจะอยู่แบบนี้ และถามพระเอกว่ายังรักเธอเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ยังไม่ทันตอบ เจนนี่ก็จู่โจมจะขอซีดอุยบื้อๆซะงั้น พระเอกก็ได้แต่โลกเพราะนางเอกกำลังจะกลับ แต่เจนนี่ไม่หยุด และบอกพระเอกว่าให้เขาทำตามหัวใจตัวเอง ก่อนจะเข้าจู่โจมชุดใหญ่ และในขณะเดียวกัน นางเอกมาถึงบ้านพอดี ซึ่งเธอแอบดูเจนนี่ที่กำลังบือๆในบ้าน แต่เธอก็ดันคิดว่าเจนนี่คงพาแฟนมาบ้าน นางเอกก็ดูสนุกที่เธอได้แอบดูหนังสด ก่อนเธอจะรีบโทรไปเมาให้พระเอกฟังซะงั้น โดยที่ไม่รู้ว่าเขากำลังบือๆเจนนี่ เจนนี่ก็ไม่ยอมหยุดจนพระเอกพูดเสียงสั่นๆ ซึ่งเขาโกหกนางเอกว่าเพิ่งเลิกเรียนเทนนิสและกำลังนอนยืดกล้ามเนื้อ และในขณะเดียวกันซอกกึนก็ยังดูเศร้า ซึ่งเขานำดอกกุหลาบไปให้เมียที่หลุมศพ แต่เขากลับพบว่าในกระถางมีดอกทิวลิป ซึ่งเขาก็เริ่มสงสัยว่าใครนำมามอบให้เธอ เขาเริ่มระแคะระคายกลับไปค้นข้าวของที่บ้าน แล้วเขาก็ต้องช็อก เพราะเขาเจอรูปถ่ายที่เมียถ่ายคู่กับชายคนหนึ่ง ซอกกึนก็จำได้ว่าเป็นหมอนวดเจ้าประจำ เธอนวดกับเขามาตลอดสิบปี พอโดนนอกใจบ้าง ซอกกึนก็เหมือนจะรับไม่ได้ โดยที่ไม่คิดเลยว่าตัวเขาเองก็นอกใจเมีย แอบมีกิ๊กมา ยี่สิบ ปี เขาดูโกรธแค้นอย่างมาก ก่อนเขาจะบอกพระเอกว่าเขาต้องล้างแค้นให้ได้ จากนั้นพระเอกก็กลับเข้าบ้าน ซึ่งเขาหยอกล้อนางเอกเล่นกับเธออย่างมีความสุข ซึ่งในระหว่างนั้นเจนนี่ก็เห็นพอดี เธอดูอิจฉานางเอกและเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง วันต่อมาซอกกึนก็เตรียมล้างแค้นไปซุ่มดูที่หลุมศพเมีย จนเขาเจอหมอนวดนำดอกทิวลิปมาให้เมียเขา ซอกกึนก็ไม่รอช้าจะเข้าไปอัดหมอนวด แต่ก็พบว่าเขาตาบอด ซอกกึนก็บ่นชุดใหญ่ที่แอบคบชู้กับเมียเขา หมอนวดก็สวนกลับว่าเมียซอกกึนต้องการความรักและการมีตัวตน แต่ซอกกึนให้เธอไม่ได้ และเธอก็โดนนอกใจมาตลอด ยี่สิบ ปี จนเธอรู้สึกเหงา ซึ่งความเหงาของเธอมันก็เป็นเหมือนยาพิษ ซอกกึนให้เธอกินมันทุกวัน จนเธอได้เจอหมอนวดที่ฟื้นฟูจิตใจเธอได้ หมอนวดยังบอกอีกว่าเมียเขาชอบดอกทิวลิปและไม่ชอบกินดอกกุหลาบ ซอกกึนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอชอบไม่ชอบอะไร ถึงเขาจะตาบอด แต่เขาก็เห็นความงามของเธอ แต่คนตาดีแบบซอกกึนกลับไม่เคยเห็นเธอในสายตา พอได้ฟังแบบนั้น ซอกกึนก็เสียใจและรู้สึกผิดต่อเธออย่างมาก แล้วเขาก็กลับบ้านปรับทุกข์ให้พระเอกฟัง ว่าเขาเกลียดตัวเองที่เคยละเลยคนรัก กว่าเขาจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปซะแล้ว พระเอกได้ฟังแบบนั้น เขาก็เริ่มรู้สึกผิดที่เขากำลังนอกใจนางเอก และในคืนนั้นเอง นางเอกก็เซอร์ไพรส์บอกว่าตอนนี้กำลังตั้งท้อง แต่วันต่อมาเจนนี่เห็นว่านางเอกมีชุดนอนไม่ได้นอนแบบที่พระเอกเคยซื้อให้เธอ ซึ่งเธอก็ตั้งใจลงรูปชุดนอนใน ไอ จี และเขียนแคปชั่นว่าเป็นของขวัญจากคนพิเศษ จนนางเอกเห็นโพสต์ เธอก็เริ่มสงสัยจนอยู่ไม่สุขเลยทีนี้ เธอเช็คมือถือพระเอก แถมตอนทั้งคู่ทำงาน เธอก็แอบจับผิดไม่พัก แต่ในระหว่างนั้นเชฟอาหารอิตาลีก็มาตีก้นนางเอกซะงั้น นั่นเพราะความจริงแล้ว ทั้งคู่คบชู้กันแอบบือๆมาหลายปีแล้ว แต่ช่วงหลังมานี้นางเอกเริ่มตีตัวออกห่าง แต่เชฟไม่อยากเลิก แถมขู่จะแบล็กเมลด้วยการแฉรูปที่ถ่ายด้วยกัน และด้วยเหตุนั้น นางเอกเลยสารภาพบอกความจริงกับพี่ชาย เพราะต้องการจะให้เขาช่วย ซอกกึนโกรธเธอมาก แต่ด้วยความที่รักน้องสาว เขารับปากจะหาทางช่วย จนในคืนนั้น ระหว่างที่เชฟนั่นกำลังส่งรูปไปขู่นางเอก บอกจะส่งให้สามีเธอ ซอกกึนก็ตามจนเจอ ก่อนจะลากตัวเชฟขึ้นรถ แล้วเขาก็บ้าคลั่ง เขาเหยียบคันเร่งจนมิด พุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง บอกเชฟว่าคนแบบเราสมควรตกนรกด้วยกัน ซึ่งเชฟก็ได้แต่ช็อก อ้อนวอนร้องขอชีวิต และเขาสัญญาว่าเขาจะเลิกยุ่งกับนางเอก วันต่อมา นางเอกก็เห็นว่าเจนนี่โพสต์ไอจีว่าจะฉลองวันเกิดที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง และในขณะเดียวกันซอกกึนก็เห็นโพสต์นี้เช่นกัน จนในคืนนั้นเจนนี่ก็นัดพระเอกไปดินเนอร์ฉลองวันเกิด พระเอกก็สารภาพว่าที่เขามาวันนี้เพราะตั้งใจจะมาบอกเลิกขอจบความสัมพันธ์กับเธอ แต่ทว่าเจนนี่ไม่อยากจบง่ายๆแบบนี้ เธออยากให้นางเอกได้รับรู้ความจริงด้วย เธอเลยโพสต์ใบ้ในไอจีเพราะหวังจะให้นางเอกตามมา ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็มาจริงๆ พระเอกก็ได้แต่ช็อกมุดไปหลบใต้โต๊ะซะงั้น ในขณะที่สองสาวก็ทำเป็นว่าบังเอิญเจอกัน ก่อนเจนนี่จะบอกว่าเธอนัดแฟนมาดินเนอร์ เดี๋ยวอีกสักพักก็โผล่หัวมา ก่อนเธอจะตั้งใจใบ้ด้วยการพูดถึงนิสัยแฟน ซึ่งก็คือนิสัยพระเอก นางเอกก็เริ่มคุ้นๆ ถามว่าเธอรู้จักด้วยไหม พอเธอใกล้รู้ความจริง พระเอกก็ได้แต่โลกมุดหนีไปกับรถเข็นจนรอดจากตรงนั้นไปได้ แต่ในระหว่างนั้นเขาดันเจอซอกกึนซะงั้น ก่อนเขาจะบอกพระเอกว่าเขารู้ความจริงทุกอย่าง พอเจนนี่บอกเขาหมดแล้ว พระเอกก็พูดขอโทษ และบอกสำนึกผิดแล้วที่เขาแอบนอกใจนางเอก ซึ่งเขาสัญญาว่าต่อจากนี้ไปเขาจะดูแลเธออย่างดี ก่อนเขาจะอ้อนวอนขอให้ซอกกึนช่วยจบเรื่องนี้ ส่วนด้านเจนนี่กำลังจะบอกนางเอกว่าแฟนของเธอก็คือพระเอก แต่ในทันใดนั้นซอกกึนก็เข้าไปขัดจังหวะและบอกนางเอกว่าเขาเป็นแฟนเจนนี่ซะงั้น เจนนี่ก็ได้แต่ช็อกจนเธอพูดอะไรไม่ออก ซอกกึนบอกอีกว่าเจนนี่ช่วยทำให้เขาลืมอดีตที่เจ็บปวดและอยากใช้ชีวิตต่อไป นางเอกก็ดูโล่งใจก่อนที่เธอจะขอตัวกลับบ้าน จากนั้นเจนนี่ก็บอกซอกกึนว่าความจริงแล้วเธอไม่ได้จะบอกนางเอก ถ้าคิดจะทำจริงๆ เธอแค่แชทไปบอกก็ได้ แต่เธอแค่อยากจะลองฝืนโชคชะตาชีวิตที่พาเธอมาจบแบบนี้ ซอกกึนก็บอกเธอว่าเธอควรจะลองทำตามโชคชะตาของชีวิตที่พาให้เรามาเจอกัน ซึ่งเขาหมายความว่าอยากให้เธอลองคบกับเขา เจนนี่ไม่ปฏิเสธและตกลงลองคบกับเขา และในขณะเดียวกัน นางเอกกับพระเอกพอกลับไปถึงบ้านและได้เจอหน้ากันก็เข้าไปกอดกันอย่างแนบแน่น เขาทั้งคู่รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองได้ทำผิดที่ดันแอบนอกใจคนรัก เวลาต่อมาทั้งสี่คนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน พระเอกกับนางเอกก็ได้มีลูกตัวน้อยอีกด้วย และในวันเกิดเมียเก่าของซอกกึน ซอกกึนก็ชวนพระเอกนั่งรถไฟเหาะที่เขาออกแบบ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าสีหน้าทั้งคู่ไม่มีความรู้สึกสักนิด นั่นเพราะชีวิตพวกเขามันเหมือนกันนั่งรถไฟเหาะ มันอาจจะเหวี่ยงบ้าง มีตีลังกาบ้าง หรือขึ้นสูงลงต่ำไปบ้าง และอาจจะมีช้ามีเร็ว แต่ทั้งคู่ก็นิ่ง ตั้งสติเผชิญกับมัน ประคับประคองตัวจนผ่านความหวาดเสียวไปได้ และอีกไม่นานเกินรอ รอบรถไฟก็ต้องจบลง จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ